สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่สองพฤษภาคม เลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เก้า สอง เจ็ด หก ห้า เลขเด่นหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง หก เก้า เลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิว หนึ่ง แปด ห้า สอง เก้า สาม หก แม่นมากขั้นเทพให้เด่นศูนย์ชุดสองตัว ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน เลขเด่นหนังสือพิมพ์เดลินิว แปด เจ็ด เข้าสามตัวบน เจ็ด แปด เจ็ด เลขเด่นหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ ห้า หก เข้าสองตัวล่าง นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก เจ็ด หก เก้า เจ็ด เก้า สำหรับเลขเด่นของบางกอกทูเดย์กับเดลินิวในงวดวันที่สองพฤษภาคม มีตัวเลขตรงกันทั้งเจ็ดตัว นำมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า แปด เก้า นำเลขเด่นของสามสำนักพิมพ์มาเทียบชน มีตัวเลขที่ชนกันอยู่สี่ตัวคือ สอง ห้า หก เก้า จัดเป็นชุดสองตัวได้ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า ห้า หก ห้า เก้า หก เก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ